สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันเนาะแอนนี่สไปอิตาลีเนาะค่ะ มื้อนี้ <laughs> พี่น้องเห็นอากาศข้างนอกบ่ค่ะ อากาศดีแน่น้อยๆเนาะค่ะแต่ว่ามีลม แดดออกแต่ว่ามีลมก็อาจสิหนาวแน่เนาะค่ะมื้อนี้อันสิพาไปย่างเนาะค่ะพี่น้องไปย่างอ่า ไปย่างสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ไปไปชมวิวอ่าวิวแม่น้ำไรน์เนาะค่ะอ่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็สิแนมเห็นประเทศเยอรมันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวย่างไปนำกันเนาะค่ะแต่อันหมู่ว่าอันสิย่างฮอดบ่เดี๋ยวอันสิลองย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ ออกมาข้างนอกกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จากเสียงอีหยังต่อเสียงอีหยัง เสียงรถไถนาผ่านตรงตัง ตรงตังเสียงรถไถ เพราะมันเป็นฟาร์มเนาะค่ะอยู่นี่ อันสิย่างทางที่อันย่างปกติอันแหละเนาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่า เดี๋ยว <laughs> พุ่นแหละเดี๋ยวไก่สิถึงอ่า ไก่สิถึงมองอ่ะ มองย่างไปเมืองอันทางข้ามชายแดนเนาะค่ะเนาะบ่ได้ข้ามไปแล้วนะคะหมายถึงว่าไปชมวิวซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ระหว่างแม่น้ำไรน์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ยินแต่เสียงเสียงรถ รถไถเนาะค่ะรถไถนาผ่านเนาะค่ะ สงสัยฟาร์มข้างหน้าเขาเฮ็ดหยังสักอย่างเนาะค่ะเนาะ จักรยาน ตกใจเสียงจักรยานพี่น้อง จะแม่นเนาะ ลมแห้งอยู่เนาะค่ะพี่น้องลมวื้อวื้อนี่กำลังหยุดเบิ่งหนึ่งหัน อันลงมาจากบ้านเนาะค่ะ ลมแห้งจะว่าพี่น้องเอ้ย อ๋ออันเห็นแล้วนั่นเด้รถ รถไถนาเขาสิมาไถนาไถหยังบ่นี่ รถไถเนาะค่ะในฟาร์มเนาะค่ะพี่น้อง ย่างเล่นไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ทั้งบ้านอัน ใบไม้เขียวดีค่ะพี่น้องเอ้ย อากาศดีใบไม้เขียวเนาะค่ะมื้อนี้พ่อใหญ่นิกบ่อยู่เนาะค่ะพี่น้องพ่อใหญ่นิกไป ไปเอ่ออิหยังก็ ไปเรียนอ่ะอูอูอูคูเลเลเนาะค่ะ พ่อใหญ่นิกไปเรียนอูคูเลเลเนาะค่ะอันก็เลยออกมาย่างเล่นผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเวลาคันขากลับอันย่างบ่ฮอดอันสิโทรให้ พ่อใหญ่นิกมารับเนาะค่ะเดี๋ยวตอนนี้คือย่างไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องแต่จังใดอันก็สิพาพี่น้องย่างไป ชมวิวหมองหันใดๆเนาะค่ะเนาะเพราะอันบ่ได้ไปหลายเดือนแล้วเนาะ เจ็ดแปดเจ็ดเดือน หกเดือนแล้วแหละอยู่ในหันเนาะค่ะเนาะไปนำกันค่ะพี่น้องไปไป นั่นพี่น้องเห็นบ่ นั่นเด้ สาเหตุของอันนั้นนะคะ ของเสียงแลนไปแลนมาวังหนึ่งนะคะ พอดี พอดีฟาร์มเขาสิไถนาไถหยังเนาะค่ะเฮ็ดแปลงปลูก ปลูกผักปลูกมันเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนั่นแหละ ก็เลยได้ยินเสียงรถไถ ก็คือว่าแลนผ่านอันเมื่อกี้นี่แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องมึงพี่น้องอากาศดีดีเนาะค่ะ โอ้ย ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ดีใจ เอ้ย ดอกไม้สีม่วง คือสิบ่เห็นดอกเนาะ ดอกหญ้าแหละเนาะค่ะเนาะอะไร <laughs> อันอันอยู่บ้านอันที่อันเซาอยู่เนาะค่ะครับสามีก็สิอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะพี่น้องอุ้ย อันเสียงเมืองข้างหลังทั้งพูดพี่น้อง เมื่อกี้ทั้งนก ทั้งนกทั้งเครื่องบินเนาะค่ะ แต่ว่าผ่านไปแล้ว ก็อยู่ใน อยู่ติดกับฟาร์มเนาะค่ะเนาะพี่น้องอยู่อยู่ในมาเออนี่หยังก็หมู่บ้านไอหมู่บ้านที่อันมาเซาอยู่เนาะค่ะ เป็นเป็นฟาร์มอยู่ต่างต่างจังหวัดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะมันก็สิมีจังซี่ล่ะเนาะค่ะแบบชาวอะไรชาวไร่ชาวนาเขาออกมาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเนาะค่ะ พี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ยมึงผมอันแดง อันบ่ได้ย้อมบ่ได้ย้อมผมปิดผมหงอกสามเดือนแล้วค่ะ ช่วงนี้หยุดไปก่อนเนาะคะบ่อยากย้อมผมเนาะค่ะเพราะว่าย้อมยามใดแล้วก็เวลาย้อมผมเนาะค่ะพี่น้อง มันสิคันเนาะค่ะแพ้คันหนังหัวเนาะค่ะอันก็เลยบ่ค่อยย้อม พยายามที่แบบว่าโดนๆสิย้อมเทื่อนึงเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวอันว่า อันว่าอนาคตข้างหน้าอันคือสิไว้ผมหงอกแล้วเนาะค่ะพี่น้องผมขาว <laughs> แต่ก็ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักก่อนทำใจได้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็สิเดี๋ยวอีกก่อนก่อนแป๊บนึง <laughs> แต่คันทำใจบ่ได้อีหลีก็สิย้อมปิดหงอกคือว่านั่นแหละเนาะค่ะเนาะแต่ตอนนี้อันก็พยายามที่สิใส่อันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ใส่อิหยังอะนะ ใส่น้ำน้ำมันมะพร้าวเนาะค่ะสกัดเย็นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวที่มันงอกไปแล้วก็ให้มันงอกไป แต่ว่า ตัวที่มันอันนั้นขึ้นมาใหม่เพื่อมันยับยั้งผมงอกได้เนาะค่ะเนาะตัวงอกไปแล้วบ่เป็นหยังเนาะค่ะเบิ่งพี่น้อง ตกใจ เมื่อกี้อันเห็นเสาบางหันอันนึกว่าแต่คนยืน โอ๊ย ตกใจ เดี๋ยวมันก็แดด เดี๋ยวมันก็บดเนาะค่ะ อันนี้คือ ไอ้ดอกทานตะวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไก่สิได้ไก่สิได้ ฤดูเก็บเกี่ยวเขาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวบ่โดนเขาก็เก็บเกี่ยวแล้วมันเริ่มแก่แล้วเนาะค่ะ ดอกทานตะวันนี่เขาก็เอาไปอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปสกัดเป็นน้ำมันเนาะค่ะเนาะ เมืองติล่ะ โอ้สูงขึ้นไปฮอดฟาร์มเขาผุนบักหลายบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวบ่โดนนะย่างไปอีกสัก ประมาณห้านาทีก็ฮอดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ย่างไปนำกันเนาะค่ะเนาะ อันอันบ่ได้มา บ่แม่นสิเจ็ดเดือนบ่ อุ้ย บ่แม่นดอกอันว่าฟีกห้าหกเดือนนี่แหละค่ะหมายถึงว่าย่างมาสุดฝั่งนี้เนาะค่ะ อันบ่ได้มาโดนเติบละ เมืองตีละดอกทานตะวันบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวย่างไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง เมืองพี่น้องเอ้ย อันมาอันยามใดอันก็เหลือใจแต่ต้นไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เหลือใจต้นไม้บ้านเขาจะแม่นงามคักงามแน่เนาะค่ะ หรือว่าแล้วแล้วแต่คนมักเนาะค่ะ อันมัก มักเนาะค่ะ ธรรมชาติงามดีอันว่า ต้นไม้ต้นลายแม่น้ำภูเขาเนาะค่ะ ทะเลอหย่างหมดซุอย่างเลยอันมักธรรมชาติ นี่ในนี่เขาก็เตรียมดินไว้เนาะค่ะเนาะนี่นี่เดี๋ยวเขาก็อันนั้น ปลูกของอีกแล้วเนาะค่ะ เขาปลูกตลอดเนาะค่ะ อันนี้หมดอันนั้นก็ปลูกใหม่ คือเก็บเกี่ยวอันนี้แล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็เริ่มปลูกอันใหม่เนาะค่ะ เอาได้อีกบ่ไกลเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ฮอดละ เดี๋ยวย่างไปนำกันย่างไปนำกันกับอัน อย่าฟ้าวไปไสคนมักธรรมชาติ คนมักธรรมชาติตามมาเด้อค่ะตามมา พาชมธรรมชาติสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ <laughs> บ่ได้พาไปไสดอกพาเมืองแต่ ธรรมชาตินี่แหละเนาะค่ะเนาะ อันสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง อัน สูดอากาศเข้าไปแต่ละเทื่อเนาะค่ะมีแรงมีแรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้น เบิ่งต้นอันนี้เนาะ จักมันชื่อต้นอิหยังดอก อากาศดีแดดออกต้องฟ้าวย่างก่อนเนาะค่ะพี่น้อง รถมาอีกแล้วพี่น้อง รถออกมาจากในฟาร์มเนาะค่ะบางหนึ่งหันเนาะ เขาไปเฮ็ดอิหยังดอกอันบ่รู้คือกัน อีกบ่โดนก็ได้เห็นแล้วค่ะพี่น้อง วิวแม่น้ำไรน์เนาะค่ะเนาะ ย่างมาบ่ไกลปานใดจากบ้านอันอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอันบ่ได้ไปลงไปในแม่น้ำไรน์เด้อค่ะ คือว่า มาชมวิวข้างบนซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง เหลือใจเนาะปีนี้แถวอันอยู่บ่มีเห็ดแหม <laughs> ย่าง ย่างผ่านป่าตาอันก็สิแนมหาแต่เห็ดได้พี่น้องเอ้ย อยากเก็บเห็ดเนาะ ผ่านยามใดก็สิ แนมหาแต่เห็ดมันก็บ่เห็นพอเทื่อ ปีปีปีพู้นปีที่แล้วหน้าร้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วหน้าร้อน ไปปั่นจักรยานดูเนาะค่ะกับพ่อใหญ่ทางนี้ก็มาดูเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่โดนก็ฮอดอีกบ่โดนก็ฮอดละ บางเทื่อก็เห็นกวางป่าออกมาแล่นอยู่เนาะค่ะพี่น้องแถวนี้เนาะ ถามว่ามาย่างคนเดียวย้านบ่ อันก็ย้านอยู่เนาะค่ะแต่ว่าอยู่นี่มันบ่ค่อยเป็นหยังแล้วเนาะค่ะ อันสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไสเด้ออันก็เดี๋ยวก็สิได้ฟอชมวิวแล้วเนาะค่ะ อ่า อันว่าอยู่อยู่ยุโรปเนาะค่ะอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันว่ามันบ่ค่อยอันตรายเท่าบ้านเราเนาะค่ะพี่น้อง คือแบบ จั่งใดล่ะมันบ่ <laughs> คือบ่ค่อยมีพวก ลักขโมยอันเว้าถึงต่างจังหวัดเนาะค่ะต่างจังหวัด แถวต่างจังหวัดเนาะค่ะแต่ว่าคันเป็น ในเมืองนักท่องเที่ยวอิหยังแบบนี้ก็สิมีอยู่เนาะค่ะเนาะ พู้นพี่น้อง พู้น แล้วค่ะพู้นหมู่บ้านที่เห็นฝั่งพู้นเป็นประเทศเยอรมนีเด้อค่ะเด้อ มีแม่น้ำไรน์ แม่น้ำไรน์อันนั้น ขันขันอยู่เนาะพี่น้องเห็นแม่น้ำไรน์บ่นั่นค่ะ เดี๋ยวอันพาสิย่างออกไปเมืองทางพู้นเนาะ ย่างออกไปเมืองนำกัน เดี๋ยวย่างไปทางนี้ก่อนแป๊บนึง เมืองติล่ะ ป่าเขียวงามดีคัก เขียวขจีเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> อันบ่รู้เนาะค่ะยุโรยุโรปงูอันก็บ่ค่อยพ้อเนาะค่ะอันดีใจอยู่จั่งหนึ่งเพราะอันเป็นคนย้านงูเนาะค่ะอันเลย คันเห็นงูนี่โอ๊ย ตาย ปีสองปีที่แล้วไปหาเห็ดก็บ่เคยเห็นงูพอเทื่อเนาะ แต่ก็บ่อยากเห็นดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวหน้าร้อนปีหน้าเนาะค่ะจั่งค่อยสิได้มาปั่นจักรยานเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็สิเริ่มหนาวแน่แล้วเนาะค่ะ autumn มาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นั่น หมู่บ้านข้างหน้านี่ เป็นอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์อยู่เนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านข้างหน้าสวิตเซอร์แลนด์ ข้ามแม่น้ำไป เดี๋ยวอันพาย่างไปเมืองเรื่อยๆ เมืองเมืองวิวแม่น้ำซื่อๆนี่ก็เนาะค่ะเนาะ แม่น้ำไรน์เนาะค่ะ คั่น คั่นระหว่างประเทศสวิสกับประเทศเยอรมันเนาะค่ะพี่น้อง หม้องอันอยู่ พู้นพี่น้องเห็นบ่ นี่ฝั่งนี่ฝั่งอันยืนอยู่เป็นสวิส พู้นแหละข้ามไปทางพู้นเนาะค่ะพู้นหมู่บ้านนี่หมู่บ้านหนึ่ง เป็นประเทศเยอรมันล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มีแม่น้ำไรน์ข้ามเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันว่าต่างประเทศนี่ แต่ละหน้าเนาะค่ะเนาะ แต่ละหน้านี่สิงามแตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วแต่คนมัก แต่อันบอกอันบอกเลยว่าแต่ละหน้านี่อัน อันมักเบิดซุหน้าเนาะค่ะ เหมือนแต่ละฤดูเนาะค่ะเนาะ เว้าง่ายๆแต่ละฤดูอันสิมัก <coughs> มักซุซุฤดูเนาะค่ะ แต่ว่าสิมักฤดูหน้าร้อน summer มากกว่าเนาะค่ะ แต่ว่า summer ก็บ่หลายเนาะค่ะ แป๊บเดียวเดือนสองเดือนก็หมด <coughs> โอ๊ยขอโทษค่ะ พอดีอันบ่ได้เอาน้ำมาเนาะ สองเดือนก็สิ สองเดือนก็ไปแล้วเนาะค่ะ summer เนาะ ถึกแดดแป๊บเดียวนะ ถึกแดดเดือนกว่าๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้อง งามบ่งามบ่พามาชมวิวเนาะค่ะ แม่น้ำไรน์ข้ามไปกับประเทศเยอรมันเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ บ้านเขาต้นไม้ต้นไหลงามงามเนาะค่ะ บ้านเฮาก็งามเนาะค่ะ แต่ว่าก็ต่างกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านข้างหน้านี่ก็งามเนาะค่ะ บางเทื่อก็ปั่นจักรยานมาเล่นดูอยู่ คันปั่นไปเรื่อยๆตามนี่ไปก็จะสิไปทางไปซูริกเนาะค่ะพี่น้อง นี่ เอ้าเมืองเบื่อละยังค่ะพี่น้อง ชมวิวเบื่อละยัง เอาเดี๋ยวอันสิหันกล่องมาหาอันละเด้อสิพ้อผู้หายละเด้อบัดนี้ เอาพี่น้อง <laughs> อันพาชมวิวแล้วเนาะค่ะเบิ่งหนึ่งหันเนาะเบิ่งเนี่ย โอ้ย ดีใจถึกแดดเด้ออันย่างย่างไปในแดดดีก็น้อยๆมันก็บ่ได้แดดแห้งปานใดเนาะค่ะ แดดบ่พอมีแห้งแดด แดดแบบว่าร่มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้แดด บ่ได้แดดคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาแดดแดดคักแดดแน่เนาะค่ะเนาะ แม่น้ำไรน์เนี่ยค่ะ แม่น้ำไรน์เนาะค่ะในหันเนาะนี่ ช่วง summer เนาะค่ะพี่น้องเนาะ summer summer ปั่นจักรยานเล่น แม่น้ำก็ใสงามงามเนาะค่ะช่วง summer เอาพี่น้องเอ้ยอันกะสิ ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะอันย่างไปอีกนิดนึงเดี๋ยวอันกะสิย่างกลับแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่แดงก็ต้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาติดตามแล้วก็ รับชมสุขุสุขคนนะคะเนาะ <laughs> จังใดก็พอกันวิดีโอหน้าค่ะรักษาสุขภาพค่ะเดี๋ยวอันให้จบทั้งวิวข้างหลังดีกว่าเนาะ บ๊ายบายค่ะรักษาสุขภาพค่ะ